นี่คือกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์3เลนครับ ประหยัดพลังงาน ติดตามทุกการเคลื่อนไหว คมชัด 8 ล้านพิกเซลนะครับ ดูภาพสีกลางคืนชัดแจ๋วครับ กันน้ำกันฝนทนทุกสภาพอากาศครับ ใช้ซิมเน็ต 4G ในการใช้งานทุกที่นะครับ แถมฟรีแผงโซลาร์เซลล์ 2 ชิ้นนะครับ ก็สำหรับกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ 3 เลนใส่ซิม 4G นี้นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้บ้านคุณอย่างชาญฉลาดครับ กล้อง 3 เลน คมชัด 8 ล้านพิกเซลครับ Full HD ครับ แถมฟรีแผงโซลาร์เซลล์ 2 ชิ้นนะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ลดค่าไฟได้นะครับ มองเห็นภาพสีกลางคืน พร้อมระบบตรวจจับการเคลื่อนไหวครับ ส่งแจ้งเตือนทันทีนะครับ รองรับ 4G นะครับ ใช้งานผ่านแอป V360 Pro นะครับ ดูย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลาครับ หมุนได้ 355 องศาซ้ายขวาและ 90 องศาขึ้นลงครอบคลุมทุกมุมมองกันเลยทีเดียว ทนทุกสภาพอากาศด้วยมาตรฐาน IP66 กันน้ำกันฝน ฟังก์ชันโหมดประหยัดแบตเตอรี่ใช้งานต่อเนื่อง 365 วันครับ รองรับการ์ด TF และคลาวด์เก็บข้อมูลได้ยาวนานครับ รับประกันอะไหล่ 1 เดือนพร้อมบริการหลังขายในการช่วยเหลือนะครับ ปลอดภัยทุกที่มั่นใจทุกเวลา เลือกกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์ 3 เลนตัวนี้ครับ แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น สนใจคลิกเพิ่ม และดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ